الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ มาฟนะครับขออนุญาตใช้ภาษาไทยปกติจะคุตบะห์เป็นภาษามลายูนะครับ พี่น้องทั้งหลายครับ ผมอยากจะฝากเสียงนี้ ไปยังชะบาบไปยังเยาวชนทั้งหลาย โอ้เยาวชนทั้งหลายครับ เยาวชนที่ฟังเสียงนี้แล้วฟังให้ดีฟังให้ชัด ผมอยากจะฝากสิ่งนี้ไปยังพวกท่านทั้งหลาย อินนีอุฮิบบุกุมญะมีอะ ผมรักพวกท่านทั้งหลายเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนีอุฮิบบุกุมฟิลลาห์ ผมรักพวกท่านทั้งหลาย เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมรักพวกท่านทั้งหลายครับ ผมอยากจะฝากสิ่งนี้ไปยังพวกท่าน โอ้เยาวชนมุสลิมีนมุสลิมาทั้งหลายครับ จำได้ไหม จำได้ไหมในวันที่ท่านอาลี ริดวานุลลอฮิอะลัยฮิ ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ รับปากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รับปากว่าจะไปนอนบนที่นอนของท่านนบีในสภาพที่คืนนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร นี่คือท่านอาลีเยาวชนครับ เยาวชนอย่างท่านอาลีรับปากท่านนบีว่าจะไปนอนบนที่นอนของท่านนบีในค่ำคืนนั้นบรรดาชาวกุเรช กรูเข้ามาครับ ต้องการที่จะสังหารท่านนบีแต่ปรากฏว่าบนที่นอนนั้นมีท่านอาลีอยู่ ความความ เขาเรียกอะไรเนี่ย ความมุ่งมั่นของท่านอาลีในการที่จะปกป้องศาสนาของพระผู้เป็นเจ้าไม่ยอมที่จะให้ท่านนบีเสียชีวิตลงไม่ยอมที่จะให้อัลอิสลาม ล้มลงเด็ดขาดในสภาพที่เขายังมีชีวิตอยู่ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับโอ้เยาวชนที่รักครับ จำได้ไหม ในวันที่ซะอ์บินอบีวะกอส สู้รบกับท่านนบี อยู่ในสงครามอุฮุด ในวันนั้นซะอ์บินอบีวะกอสอยู่เคียงข้างท่านนบี ปกป้องท่านนบีซึ่งมีจำนวนซอฮาบะห์ประมาณสิบกว่าคน อยู่เคียงข้างท่านนบียิงธนูปกป้องไม่ยอมที่จะให้ท่านนบีเสียชีวิตลงในวันนั้นซะอ์บินอบีวะกอส ยิงธนูไปจำนวน หนึ่งพัน ดอก นี่คือบุคคลตัวอย่าง พี่น้องเยาวชนที่รักทั้งหลายครับ ผมอยากจะฝากเรื่องหนึ่งไปยัง มุสลิมะห์นะครับ คนหนุ่มสาวมุสลิมะห์ทั้งหลายครับ โอ้มุสลิมะห์ทั้งหลายครับ ฟังให้ดีครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องราวหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวของ นาซิบะห์หรือ อุมมุอิมารอห์นะครับ เขาเป็นใครครับ เขาเป็นสตรีท่านหนึ่ง ในสงครามอูฮุดเนี่ยได้รับหน้าที่ดูแลเสบียงนะครับให้กับทหารมุสลิมีน นาซิบะห์ท่านนี้นะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ในช่วงเวลานั้นนาซิบะห์เนี่ยเหลือไปเห็นท่านนบีกำลังสู้รบอยู่ ท่านนบีกำลังสู้รบอยู่ และก็มีธนูเนี่ยจากทุกทั่วสารทิศเนี่ยมุ่งไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชาวกุเรชเนี่ยกรูเข้าไปทำลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่มุสลิมะท่านนี้เห็นครับ มุสลิมะท่านนี้เห็นและก็ละทิ้งภารกิจของการตะเตรียมเสบียง จับดาบคว้าดาบขึ้นแล้วก็บอกตะโกนออกมาว่าช่วยท่านรอซูลช่วยท่านรอซูลด้วย มุสลิมะท่านนี้คว้าดาบแล้วก็มุ่งไปที่แนวรบปกป้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันนั้นท่านนบีมุฮัมมัดเล่าว่า ฉันเนี่ยไม่ว่าฉันจะมองไปยังทางไหนมองไปยังทางขวาก็จะเห็นนาซิบะห์ท่านนี้สตรีท่านนี้ที่ปกป้องท่านนบีมองไปยังทางซ้ายก็เห็นท่านนี้มองไปด้านหน้าด้านหลังก็เห็นด้วยความที่ว่าสตรีท่านนี้มุ่งมั่นในการที่จะปกป้องท่านนบี ยอมที่จะละทิ้งภารกิจบางอย่างที่ของท่านที่ท่านที่นางรักษาอยู่ มุ่งไปรักษาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่ง บรรดาทหารมุสลิมีเนี่ย ปกป้องท่านนบีและก็ขจัดพวกกุเรชออกไป บรรดาทหารมุสลิมินก็ไปตรวจตาดูว่ามีใครบาดเจ็บทหารท่านไหนบาดเจ็บตรงไหนบ้าง แล้วก็ไปเจอนาซิบะห์ท่านนี้ ไปเจอเสร็จแล้ว นาซิบะห์ท่านนี้ก็ถามว่า ทหารท่านนี้เนี่ยถาม นาซิบะห์หรืออุมุอิมารอห์เนี่ยถามว่า เจ็บตรงไหนบ้าง ถูกแทงถูกถูกเจ็บตรงไหนบ้างแทงตรงไหนบ้าง คำตอบของนาซิบะห์ท่านนี้ตอบว่าไงรู้ไหม ก็ตอบว่าท่านนบีสบายดีหรือไม่ท่านนบีปลอดภัยดีหรือไม่นี่คือความรักที่เขามีให้กับท่านนบีความรักที่เขามีให้แก่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไหนแหละครับมุสลิมะห์ที่ในปัจจุบันในสังคมของเราวันนี้ไหนแหละครับเราจะหาได้หรือไม่มุสลิมะห์ที่เหมือนกับนาซิบะห์ที่ยอมปกป้องดูแลท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปกป้องรักษาอัลอิสลามให้คงอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับโอ้เยาวชนคนหนุ่มสาวทั้งหลาย นาซิบะห์ตอบไปว่าท่านนบีปลอดภัยหรือไม่ ท่านนบีปลอดภัยหรือไม่นี่ความห่วงใยของนาซิบะห์ที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความที่ท่านนบีเป็นรอซูลของอัลลอฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย พี่น้องครับ เยาวชนที่รักทั้งหลายครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องราวหนึ่งไปยังมุสลิมีน เมื่อกี้มุสลิมะไปยังมุสลิมีน ท่านรู้จักไหมครับมุสอับบินอุมัยร มุสอับอิบนุอุมัยร บุคคลท่านนี้เป็นใครครับ บุคคลท่านนี้เป็นคนรวยครับก่อนที่เขาจะเข้ารับอิสลาม เขาเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ย ไม่ใช่ด้วยเกียรติด้วยตำแหน่งด้วยกับ คำยกยอปอปั้นสรรเสริญจากผู้คนไม่ใช่ แต่เขาเข้ารับอิสลามด้วยกับความที่ว่าอิสลามนั้นคือศาสนาแห่งสัจธรรมศาสนาที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า พี่น้องทั้งหลายครับ จำได้ไหมในวันที่มุสอับบินอุมัยรเข้าสู่สงครามอุฮุด มุสอับบินอุมัยรถือธงข้างขวาครับ ถือธงข้างขวาปกป้องท่านนบี ถือธงข้างขวาชูธงของอัลอิสลาม ชูธงของอัลอิสลามขึ้นไม่ยอมที่จะให้ธงของอัลอิสลามล้มลงเด็ดขาด ฝ่ายศัตรูชาวกุเรชก็มาฟาดฟันแขนขวาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปแขนข้างหนึ่งท่านมุสอับบินอุมัยรก็ชูธงด้วยกับมือซ้ายของท่านที่ท่านเหลือมือซ้ายอยู่ ไปแขนแขนข้างซ้าย ท่านมุสอับบินอุมัยร พยุงด้วยกับหน้าอกของท่านพยุงธงของอัลอิสลามไม่ยอมที่จะให้ธงของอัลอิสลามล้มลงเด็ดขาดในสภาพที่เขายังมีชีวิตอยู่และไหนแหละครับเยาวชนวันนี้เราจะหาได้สักคนไหมครับที่เหมือนมุสอับบินอุมัยร ที่ชูธงของอัลอิสลามขึ้นวันนี้อย่าว่าแต่จะชูธงของอัลอิสลามขึ้นเลยครับ ยังดึงธงของอัลอิสลามลงมาพี่น้องผู้ศรัทธาเยาวชนที่รักทั้งหลายครับ นี่คือเยาวชนนี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีที่ถูกอบรมขัดเกลาด้วยกับอัลกุรอาน พี่น้องควรจะจำได้อายะหนึ่ง ลาอันซัลนาฮาซัลกุรอานอะลาญะบัลละรออัยตะฮูคอชิอันมุตะซัดดิอันมินคอชยะติลลาห์ ถ้าหากว่า เราอันซัลนาถ้าหากว่าเราประทานอัลกุรอานลงมาเนี่ยบน ญะบัลก็คือบน บุเกะบุเกาบนบนภูเขา แน่นอนเหลือเกินด้วยกับความเกรงกลัวของภูเขานั้นเนี่ย จะคอชอคอชอัมมุตะซัดดะมินคอชยะติลลาห์ความคอชอความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ขนาดภูเขานะครับ และเราแหละครับตัวเล็กนิดเดียวครับโอ้เยาวชนคนหนุ่มสาวทั้งหลายครับ ขนาดภูเขาเนี่ยยังเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺและท่านเนี่ยแค่ไหนกันหรือ ท่านเนี่ยยิ่งใหญ่แค่ไหนกันถึงได้เนรคุณยิ่งใหญ่แค่ไหนกันถึงได้อวดดีแล้วก็บอกว่าฉันไม่ต้องการพระเจ้าฉันก็อยู่ได้ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ อยากจะให้พวกเราได้คิด ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งทิ้งท้ายเอาไว้นะครับเรื่องราวของฟุดัยลอิบนุอียาด ฟุดัยอิบนุอายาตเนี่ยเป็นนักปล้น ในครั้งหนึ่งในคืนหนึ่งนะครับฟุดัยอิบนุอายาตเนี่ยปีน ปีนหลังคาบ้าน ปีนหลังคาบ้านนะครับแล้วก็เหลือบไปฟัง อายะห์อัลกุรอานบทหนึ่ง อัลัมยะนิลิลลซีนะอามานูอันตักชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาฮ์วะมานะซะละมินัลฮัก ฟังอายะนี้ครับกำลังปีนจะปล้นอยู่ แต่ไปไปฟังอายะนี้ครับ อายะนี้เนี่ยหมายความง่ายๆก็คือยังไม่ถึงเวลาอีกหรือ ที่หัวใจของพระเจ้าอันตักชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะ เมื่อ ฟุดัลอิบนุอายาตฟังอายะนี้ปั๊บ รู้สึกเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์แล้วก็กลับเนื้อกลับตัวไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอุลามะอาเลมอุลามะที่ยิ่งใหญ่ก็คือฟุดัลอิบนุอายาตเราคงจะรู้จักกันดีพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ผมอยากจะฝากเล็กๆน้อยๆอยากจะให้พวกเราคิด วันนี้ เราบอกว่า ยังฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังไม่พร้อม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราจะรอให้ ให้ลมหัว ให้อะไรครับ เราจะรอให้เราเสียชีวิตก่อนแล้วค่อยกลับเนื้อกลับตัวไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนั้นหรือเราจะกลับเนื้อกลับตัวไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เราทำความผิดที่เราจะขอดุอาต่ออัลลอฮฺร็อบบะนาอับซรนาวะซามิอ์นาฟัรญานานะมัลซอลิฮันอินนามูกินุนขอต่ออัลลอฮฺอยากจะกลับไปหาบนโลกดุนยาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้กลับเนื้อกลับตัวไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่ว่าจะได้ละหมาดเพื่อที่ว่าจะได้ถือศีลอดเพื่อที่ว่าจะได้ทำความดีทั้งหลายเลยที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ แต่นั่นเนี่ยมันหมดเวลาแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ รอมฎอนนี้รอมฎอนที่ผ่านมาเราบอกว่าเราไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง รอมฎอนที่จะถึงนี้ เราก็บอกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง รอมฎอนที่จะถึงเราก็บอกไม่พร้อม หลายครั้งหลายคราที่รอมฎอนผ่านพ้นเข้ามาในชีวิตเรา เรามักจะบอกกับตัวเองทุกครั้งว่า ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและคำถามคือ เมื่อไหร่เราจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะรอให้ดวงวิญญาณของเราถึงลูกคอหอย เสียชีวิตลง แล้วค่อยตอบัตตัวกลับเนื้อกลับตัวไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนั้นหรือวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์